งานหนักใช่ไหม
เล่าก่อนว่าสัปดาห์ที่แล้วกูไปไหนมาบ้าง
ไปไหนมาอันไหนมาพูดสิ
ทั้งสัปดาห์ทำงานหนักมากเลยแล้ววันพฤหัสตื่นเช้าประชุม ถ่าย Driver 2 EP ชีวิตกูเป็นไง
คำถามคือ
คำถามคือทำทำไมใช่ครับผมทำลงไปทำไม
ถึงแม้ร่างกายพี่จะล้าถึงแม้ร่างกาย
ถึงแม้ว่าเราจะมาจากร้อยพ่อพันแม่แต่ถ้าเราอยู่รวมกันที่นี่แล้วจริงๆแล้วเราก็คือ
ถึง ใช่
Dutch Mill
ถูก
Dutch Mill Dutch Mill
ดัชมิลดัชมิลชาร์จพลังใจของพี่และชาร์จพลังกายของพี่ด้วย
ได้ดิวะ
นี่นะคะด้วยนมเปรี้ยวดัชมิล
มา
4 in 1สูตรน้ำตาลลดลง
ครับ
40% เพราะว่านี่คือการชาร์จพลังแบบใหม่เริ่มด้วยการกอดเพื่อชาร์จพลังนะคะมีด้วยกัน
ครับ
2 รสชาตินะจ๊ะคือรสผลไม้รวมแล้วก็รสสตรอเบอรี่แล้วก็มีทั้งแบบกล่องแล้วก็แบบขวดที่พี่โอ๊ตกินอยู่
โอ้ย
เป็นยังไงเป็นยังไง
สดชื่น โอ้โห
โอ้ยหัว
ไอ้เหี้ย อยากทำงานแล้ว
อะไรชิมหน่อยพี่โอ๊ตพี่นิดชิมหน่อย
ช่วยชาร์จพลังกายนะครับได้จริงๆนะครับเพราะว่าเขาผลิตจากนมโยเกิร์ตและน้ำผลไม้แท้วิตามินดีและ E
เพราะว่าการดื่มนมเปรี้ยวดัชมิลนะคะช่วยชาร์จพลังกายเหมือนกับการกอดที่ชาร์จพลังใจชาร์จพลังวัยชาร์จได้ทันทีดื่มได้ทุกวันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเขาลดน้ำตาลลงถึง
ครับ อืม
40% แต่ว่าความอร่อยยังอร่อยเหมือนเดิมจ้ะสำหรับใครนะคะที่อยากชาร์จพลังกายนะก็สามารถหาซื้อได้ค่ะที่
อืม
7-Eleven
ครับ
หนุ่มสาวดัชมิลแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะจ๊ะ
ทำงานเยอะขนาดนี้มึงควรเช็คเรื่องดวงหน่อยไหม
อีกแล้ว
เฮ้ยกูไม่
มึงจำได้ไหมรอบที่แล้วที่มีหมอดูมาเช็คกูอะ
ของพี่โอ๊ตบ้างดีกว่า
ผมไม่อยากรู้เรื่องความรักผมอยากรู้เรื่องงานครับ
ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอา
ไม่ได้
มึงยังเสือกถามของกูเลย
มึงไม่มีสิทธิ์ ไม่เอา อีโอจะได้แต่งงานไหมคะ
หมอมึงก็อยากรู้ใช่ไหมมึงพูดมาดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ให้แขกรับเชิญของเราวันนี้เขา
เขาดูอีกแล้วเหรอเขาจะมาดูเราให้เขาดูมึงบ้างดีกว่า
เอาอีกแล้ว
ดูลายมือวันนี้เขาดูพวกมึงเลยเจอ
เอามาลองดูซิว่าเขาจะดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเส้นอะไรอยากรู้เหมือนกัน
แม่นไหม มาต้อนรับเขากันเลยค่ะน้องน้ำ
ได้
น้ำหวาน
แขกรับเชิญของเราในวันนี้โอ้เรียกเพียหอบยาโทษทีครับโทษที
ชื่ อเสียงเรียงนามค่ะ ชื่อเสียงเรียงนามค่ะ
แนะนำตัวกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ น้ำหวานค่ะ
น้ำหวาน
น้องน้ำหวานน้องน้ำหวานมาในอายุเท่าไหร่ครับ
23 ปีค่ะ
23 ปีเด็กมากเพิ่งจบเลยสิ
ใช่ ใช่ค่ะ เพิ่งรับเมื่อปลายปีที่แล้ว
ถูกไหมเพราะว่าก็คนทั่วไปก็จบมา22 23 ประมาณนี้
ตอนนี้เราทำอาชีพอะไรคะลูก
เป็นฟรีแลนซ์ค่ะ แล้วก็รับดูดวงด้วย
นี่
นั่นแหละเอาละ
กูชอบมากเด็กรุ่นใหม่คือใครบอกว่าเด็กรุ่นใหม่เทคโนโลยีมันยิ่งเติบโตคนจะยิ่งรู้สึกว่าดูดวงน้อยลงจะเชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์มากขึ้น
ใช่
อันนี้ผมขอเถียงนะครับไม่จริงเด็กสมัยนี้แม่งดูดวงกันดุสุด
จริงดูจากอะไรคะ
ดูทั้งไพ่แล้วก็ลายมือค่ะ
อ๋อ
หูย
อะ
พี่โอ๊ตอะไรมือมาดิ
เวลาดูลายมือดูยังไงสองมือหรือมือ
อยากรู้
ซ้ายหรือขวาฮะ
เดียว
ดูสองมือได้ไหมคะ ขออนุญาตจับมือค่ะ
มันต้องติดกันไหมหรือว่ามันต้อง
ติดกันขออนุญาตจับมือนะคะ
ติดกัน ครับ หนูเป็นโรคหัวใจป่ะ เพราะว่ามือหนูเหงื่อออกเยอะมากเลยโท
หรอหนูร้อนตอนแรกหนูร้อน
เออตื่นเต้น
ษทีเมื่อกี้มึงบ่นกับกูหนาวเล็บเจลเนี่ยลูก
เว้ย
เฮ้ย
เจลบอย
ได้อ่ะโอเคน้องได้ละน้องได้ละ
สวยสวัสดีโอ้โห คนคนนี้เป็นโอ้โหเป็นคนสู้ชีวิตตั้งแต่เกิดเคยเจออุปสรรคเกือบแบบ
นี่ มีเส้นไหมลูก
หนัก
ตัดออกให้พี่หน่อย
เนื้อคู่พี่เยอะเนาะ
เส้นเงิน
พี่หน่อย
เนื้อคู่พี่เยอะเนาะ
เส้นเงินอะไรนะ
เนื้อคู่พี่เขาเยอะมากเลยอะ
อันนี้ดูดวงหรือว่าดูตามข่าว
ไม่ หนูบอกได้หนูบอกได้เนี่ย
อ๋อ
มึงดูดวงหรือมึงดูข่าว
ดูตามข่าว
ไม่ได้ดูข่าวแต่ว่านี่
มันแยกกันนิดเดียวนะลูก
พี่อย่างนี้เส้นนี้คือเส้นความรักแต่ถ้ามีอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นคนที่ชีวิตผ่านความรักมาเยอะ
มากมากในกาม
มากๆสุดๆมากๆสุดๆ
เอางี้
มากสุดๆนะ
เขาจะได้แต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
เหมือนเอาหมอดูมาด่าตัวเองอะเอา
ดวงพี่มีโอกาสได้แต่งงานแต่ว่าพี่เองอะยังไม่อยากรีบขนาดนั้นรู้สึกว่ามันไปได้ในรูปแบบนี้แล้ว
เอางี้พี่ไม่อยากรู้เรื่องความรักละเอาเรื่องงานเลย
เส้นวาสนาคือเส้นนี้แล้วของพี่มันมาผ่านนี้โคตรรวยเลยเด้อภาพดำดีภาพดำดี
อีบ้านนี้เขารออยู่แล้ว
อ่ะ นี่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้หน่อย
อีบ้านนี้
ไม่ใช่กูว่าดูตามเขาว่าเขาดูยังไงไง
บ้านนี้หน่อย
นี่เส้นวาสนาอยู่นี่โอ้โหตอนเด็กๆอะลำบากอันนี้ลำบากแบบลำบากมากแบบ
ทุกวันนี้ก็ยังลำบาก
ทุกวันไม่แต่ทุกวันนี้ดี
ถ้ามันสบายมันไม่ทำงานกูหรอก
โอ้ยเหี้ย
ทุกวันนี้ดีกว่าปกติเยอะมากแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ยโหพี่แบบขออนุญาตนะแทบจะไม่มีกินเลยอะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเรื่องจริง
คือเหนื่อยมากแบบเหนื่อยสุดๆแต่ว่าชีวิตอะดีได้ตัวเองไม่ได้ดีเพราะผัวหรือว่าแฟนอะไรอย่างงี้นะเป็นคนที่แบบยืนด้วยลำแข้ง
ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่มีกินมันมาตังจากกูทุกวันแหละ ใช่ ดูให้หน่อยว่ากูผัวอยู่บ้านเดียวกันป่ะ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
กันป่ะ
ให้น้องเขาพูด
อยากรู้
ได้แต่งงานไหมได้แต่งงานไหม
อันนี้พี่จะบอกเลยว่าหนูแม่นไม่แม่นนะหนูพูดออกมาหนูพูดออกมาแต่งไม่แต่งแต่งไม่แต่งแต่งไม่แต่ง
มันเป็น
แต่งคนนี้ได้แต่ง
เดี๋ยวกูรอดู
เป็นคนที่แบบ
ขี่ ใช่ไหม
เส้นไหนมั่วไปหมดไอ้เหี้ย
เป็นคนที่แบบว่าคิดแล้วคิดอีกก่อนจะทำอะไรมากๆยิ่งเป็นเรื่องความรักคิดแล้วคิดอีกมากๆพี่อยากแค่ยังไม่พร้อมในตัวเองแต่ว่าดวงมีโอกาสได้แต่งงานอุ้ยแต่เป็นคนคิดเยอะเนาะคิดมากจัง
นี่โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
จากวิจารณญาณค่ะ
ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอันนี้คือเป็นการ
เกริ่นเกริ่น
อ๋อเกริ่น
เกิน สนุกแต่ถ้าใครอยากดูหนูจริงสามารถดูกับหนูได้
เกริ่น ได้ดูได้ค่ะ
เลิศ
ได้ไหนอะในไหน
IG ก็ได้ค่ะทัก IG ก็ได้ต่อก็ได้บางวันก็ไลฟ์บางวันก็ไม่ไลฟ์
ในไอจีในต่อก็ได้ ส่งรูปมือไปอย่างเงี้ยเหรอ
ดูส่งรูปมือก็ได้หรือว่าดูเป็นไพ่
ได้ไหม ดูสด
เขาดูไพ่ส่วนใหญ่ดูไพ่
อ๋อดูไพ่ได้
ดูไพ่สนุกกว่ามันแบบเขาเห็นหน้าไพ่เขาได้แบบอู้อะไรอะอะไร
หรือจริงๆแล้วมึงชวนเขาเล่นโป๊กเกอร์ป่ะไม่ใช่ใช่ป่ะ
เป็นหมอดูแล้วมันโสดมันดูดวงตัวเองไหมว่าฉันจะมีคู่มีอะไรไหม
อันนี้พี่ถามหมอดูทุกคนเลยคนฝากความหวังกับเราเยอะๆแล้วจริงๆแล้วหนูเคยดูดวงตัวเองไหม
หนูเคยดูดวงตัวเองพี่แต่ว่ามันเป็นบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ดูไม่ได้แล้วแต่แบบโชคชะตาในช่วงนั้นว่าดวงแบบอนุญาตไหมเรามีแบบสมาธิสติดวงมากพอหรือเปล่าด้วยบางทีก็ดูไม่ได้แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดูได้นอกจากแบบหนูขอนะคะหนูขอเลยแล้วก็เปิด
เห็นหน้าอย่างงี้มึงคิดว่าน้องมีแฟนแล้วล่ะ
น้องเขาแซ่บนะกูว่าประมาณ
จริง
4-5 คน
7
ห้าพอ
อ๋อ 5
ห้าพอกับแบบกรุบกริบ
ก่อนจะไปคนล่าสุดเราย้อนมาคนแรกหน่อยไหมคนแรกหนูมีแฟนตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ม.4 ค่ะ16ประมาณ 16
16 ปี
ไปจีบเขาป่ะหรือเขามาจีบ
เขามาจีบเรา
จากที่ไหนไปเจอยังไง
เป็นเด็กในโรงเรียนเป็นรุ่นพี่ในโรงเรียนนะคะแต่ตอนเด็กๆอ่ะแบบม.ปลายค่อนข้างจะเฟมัสอยู่ละก็จะแบบมีความแบบตัวแม่ก็
ก็เหมือนเราตัวท็อปโรงเรียนแหละ
ใช่เขาก็มาต่อแล้วก็
ตอนนั้นหนูเรียนสหเหรอคะเรียนสหใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะใช่เรียนอยู่ที่นนท์แต่ว่าเราทำงานแล้วตอนนั้นอ่ะทุนหนู
อยู่เรียนเดียวกัน แล้วทำงานอะไรหนูทำงานอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นประกวดค่ะแล้วก็แบบได้เงินต้องทัวร์คอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเป็น1
ประกวดโอเค
ปี
เอาแล้วมันไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันยังไงเป็นคนที่ทำกิจกรรมด้วยกันหรือว่าเป็นเด็กแบบเด็กในโรงเรียนเลย
โอเคโอเค เขาคือแบบคนที่ไม่มีตัวตนในโรงเรียน
เอา
ขนาดนั้นแบบไม่เอาอะไรเลยกิจกรรมก็ไม่เอาอยู่แต่กับเพื่อนปกติเป็นแบบ
ไม่ ได้เป็นตัวท็อป
แล้วทำไมหนูถึงไปชอบเขาล่ะ
คนปกติ มันมีเสน่ห์บางอย่างเขาเป็นคนแต่งตัวเก่งด้วยอะไรที่เราเคยเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพี่ชายของเพื่อน
แต่เขาบอกว่าคนนี้คือตีทะเลาะกันบ่อยที่สุด
ตอนหรอ
ใช่เขาไม่เข้าใจใน part การทำงานของเราค่ะ
อ่า
คือเราทำงานแล้วเราต้องทัวร์คอนเสิร์ตมันไปแบบทั้งประเทศเลยพี่แบบขึ้นเหนือล่องใต้
เขาหึงหรือเปล่าว่าเราต้องไปเจอแบบเด็กโรงเรียนอื่นนู่นนี่ด้วยใช่ไหม
เออ
แต่ว่ามันไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นเพราะว่ามันอยู่บนเวทีมันก็แค่แบบ hi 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 แบบจับมือก็แค่ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยนิดเดียวมันไม่ได้อะไรขนาดนั้น
บายบายกัน
เคยทะเลาะกันตั้งแต่จังหวัดไหนถึงจังหวัดไหน
เคยทะเลาะกันตั้งแต่แบบกรุงเทพอะถึงภูเก็ตอะพี่ที่แบบนั่งรถตู้
7-8 ชั่วโมงอะนะ
ใช่
7-8เหี้ยอะไรนานกว่านั้น12
12
10กว่าชั่วโมง
ใช่ประมาณ12 พี่หนูร้องไห้ทั้งทางอะตอนนั้นยังเด็กอยู่ยังจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยก็โดนรุ่นพี่ด่ามามึงสวยชิบหายเลยนะแต่มึงอะโง่ฉุดคิดได้เลยโอ้โหเราก็สวยนี่หว่า
เออ
ก็เลิกเลยจบ
เลิกแม่งเลย
เลิกเลย
โอเค
ตอนที่เขายังไม่พูดว่าเราสวยไม่ได้คิดเหี้ยอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลย
รักเขา
พอเขาพูดปุ๊บไอ้เหี้ยกูก็มีดีเหมือนกันนะ
แม่ง feel แม่งบรรลุอ่ะ
มันแบบ
แม่งบรรลุ
ก็สวยนี่หว่าก็เลิกเลยละกัน
เลิกตั้งแต่ตอนไปทริปไอ้ภูเก็ตนี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็เลิก
แต่เขายอมไหม
เขาไม่ยอม
อ่า
เขาไม่ยอมพอเรา
คนมันสวยอะสิมันก็ต้องยื้อ
เขาก็กลับมาเขาก็แบบ
ก็ต้องกลับไปเจอกันอะ
ฉุดกระชากลากถูกหนูเลยพี่
ในโรงเรียนเหรอ
ใช่
หมายถึงว่าหนูกลับมาแล้วตอนนี้กลับมากรุงเทพแล้ว
ใช่กำลังเดินเข้าโรงเรียนเงี้ยแล้วเขาก็แบบดึงแขนอาจารย์ก็เห็นแต่อาจารย์คิดว่าเล่นกันมั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยหนู
อ่า อ่าอ่า
ไอ้
อ่ะตะโกนให้คนเขาช่วยแล้วแต่เขาแบบไม่ได้
คนเขาคิดว่าเล่นกัน
แบบอุ้ยเขาก็นึกว่าแบบแฟนเล่นกันพี่น้องเพื่อนๆเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไปจบกันได้ยังไงจบแบบด้วยดีที่แบบ
บล็อกมันทุกอย่างเลย
แต่อยู่โรงเรียนเดียวกันนะ
ใช่หนีเอา
คือแผลมันสดอยู่ตอนนั้นอะแต่ว่าพอมันห่างกันไปเรื่อยๆเขาก็เหมือนค่อยๆเริ่ม
ใช่
อ่า
ทำใจได้มันก็เลยได้แยกกัน
หนูก็เลยได้แฟนใหม่ซะเลย
ใช่ ใช่แล้วหนูก็เล่น Tinder เลยแต่ตอนนั้น
Tinder
ก็คือต่อกันเลยต่อจากคนนี้เลยอ่า
ต่อเลย ใช่ คนนี้หนูก็ปัดเจอเหมือนกันแต่ว่าเป็นเด็กมอเราอะไรเงี้ย
มึงลบแอปในเหี้ย มึงลบไปนะ
โอเคเลิกแล้วพี่เลิกแล้วมันไม่เลิศละก็เลยเลิกละแต่ว่าคนเนี้ยภายใน1
เออเลิกแล้วเลิกแล้ว เออเออ
เดือนนะพี่หนูจับได้เขาว่าแบบเขามีคนอื่นอะเป็น10หนูเจอหมดเลยพี่ sex phone ถามไซส์หน้าอกถามไซส์ไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นู่นหมดเลย
ไอตอนถามเนี่ยคือคบกันแล้ว
คบกันแล้วแค่คบเดือนเดียวด้วยแล้วหนูเจอหมดเลย
แล้วไปเจอยังไงแบบเห็น
โทรศัพท์ก็คือเขานอนอยู่แล้วเราก็แบบเห็นแบตจะหมดแล้วก็ชาร์จให้แล้วมันมีเบอร์ที่แบบโทรทิ้งไว้ที่เราไม่ได้รับคราวนี้มันเปิดค้าง IG ไว้เห็นเป็นหูไล่อย่างนี้เลยและสิ่งที่หนูทำคือหยิบโทรศัพท์ตัวเองแล้วถ่ายคลิปทั้งหมดเลย
ส่งรูปกันนู่นนี่ อืม
ใช่อันนี้รอบที่1แล้วพอรอบที่2เขาบอกว่าเขาไปกินหมูกระทะ
อืม
ก็นึกว่าแบบกินที่ร้านปกติแต่เขาไปกินหมูกระทะที่ห้องกับผู้หญิง
หมูกระทะที่ห้อง
ในห้องเลยเหรอ
ในห้องมันแผลบ
ในห้องเลยเหรอ
มันแบบ
คือตอนนี้กูไม่ได้ห่วงเรื่องเขากันนะ
น้องบอกมันแบบ
กูห่วงเรื่องการเคลียร์ควัน แล้วเขาปิ้งในห้องจริงเหรอ
ใช่
ไม่ไปกินที่อื่นวะ
เพราะว่าอะไรรู้หนูเห็นไลน์เขากับผู้หญิงคนนั้นพี่มาคืนผ้าเช็ดตัวนี้เขาเป็นคนใต้แบบ
พี่มาคืนผ้าเช็ดตัวนี้
<laughs> เขาพิมพ์ภาษานั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่มาคืนผ้าเช็ดตัวนี้อยู่ไหนลงมารับหน่อย
อ๋อคุยกับผู้หญิงเหรอ
ไม่เดี๋ยวก่อนกูแค่อยากจะรู้ว่าไอ้แล้วไอ้ผ้าเช็ดตัวมันไปอยู่กับไอ้หนุ่มนี้ได้ยังไงแสดงว่ามันไปห้องเขา
ก็ใช่ไง
ใช่ไง
ใช่
แล้วมันเอาผ้ากลับไป
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องเอามาคืนนะเพราะผ้าเช็ดตัวมันเป็นของส่วนตัว
ใช่ ใช่
แสดงว่ามันก็เคยแบบอาบน้ำห้องนั้น่
ใช
แล้วผ้าเช็ดตัวเขียน welcome
อันนั้นผ้าเช็ดตีนอันนั้นผ้าเช็ดตีน
ที่หนูเล่าไปอ่ะคนละคนหมดเลยนะ
ฮะ
คนละคนหมดเลยผู้หญิงคนละคนหมดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วหนูก็เลยเลิกไหม
ยัง
เฮ้ย
อีกจนครั้งที่4
ใจมึงก็ได้ละ
มึงก็เข้มแข็งจริง
ใจมึงมันก็ได้ละไอ้เหี้ยชาติเปรต
แล้วเราเป็นคนใต้อะเรารักจริงนี้
รักจริงนี้
รัก
เพราะว่ามันรักแล้วมันได้แรงอก
เออ
มันได้แรงอกมันร้อย
ป่ะ
มันร้อยมันร้อยเลย
ถูกแล้วคนสุดท้ายเดี๋ยวที่หนูจับได้คือในเรื่องของ sex phone คือไอไม่ได้ยินว่า sex phone ว่าอะไรบ้าง
แปลว่าเห็นรูปกับเห็นคำถามหรืออะไรอย่างนี้
ใช่รูปประโยคแบบไซส์เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อะไรยังไงเราก็เลยแบบโอเคชัดมากแล้วโทรต่อหลังจากนั้นก็ไม่มีแชทต่อแล้ว
อืม
แล้วคือตอนเลิกกันหนูก็ไม่ได้บอกเขานะว่าหนูเจออะไรบ้างแต่หนูบอกเลิกตั้งใจบอกเลิกกันในวันครบรอบเลยใช่
อืม อืม
ก็คือคนนี้เจอกันตอนวันเกิดหนูเจอ
แป๊บนะ โอ้ย
ยิงยามี
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย
คือคนนี้เจอกันในวันเกิดค่ะเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนเขาก็มา happy birthday เขาคงเมาแหละแล้วคราวนี้เขาก็แอบจับมือไป feel นี้นั่งกันเงี้ยแอบจับมือกันแล้วก็เพื่อนก็อยู่เงี้ยแล้วก็แบบ
แต่ไม่
ใน
เล่น
ได้เป็นอะไรกันตอน
ร้าน
ๆไม่เป็นอะไรกัน
นั้นคือไม่ได้เป็นอะไรกัน
เพิ่งเจอครั้งแรก
ใช่เราก็เลยหนีกลับบ้านเพราะว่าเราเมาแล้ว
ไม่เราไม่ชอบเขาหรือเปล่า
ไม่เขาหล่อนะเขาหล่อเลย
ไม่แต่ว่ามันครั้งแรก
ใช
น้องก็ต้อ่งไว้ทรงหน่อย
เรา
ครั้งแรกมึงก็ได้ตอนครั้งแรกนั้นแหละ
ชนดีกว่าเพื่อน
ไปเลย
ใครเขาเอาเรื่องนั้นมาพูดเล่นกันเรา
นี่ แล้วยังไงพอวันนั้นปุ๊บแยกย้ายก็ยังคุยกันต่อ
ใช่แต่เขาทักมาใน IG เพิ่ง follow เขาก็ไปหา IG หนูมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเขาทักมาว่ามือเธอนิ่มจังเลย
เขาบอกว่า ยังเขาบอกว่าเมื่อคืนเมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
โหอีโง่ไม่เห็นไง
ที่จับมือกันจำได้ไหมอย่างเงี้ยป่ะใช่ป่ะมันต้องมีถามว่าที่จับมือกันจำได้ไหม
จำได้ไหมว่าเมื่อคืนจับมือใช่
อ่ะถูกป่ะมันต้องมีประโยคนี้
แล้วก็คุยกันต่อแล้วก็ คุย
make sure
ใช่แล้วก็คุยกันแบบไม่ถึงเดือนก็คบกันเลยแล้วก็เขาดีมากเขาดีมากเขาแบบ
อืม อืม
take care ดีมากตรงสเปคทุกอย่างในสิ่งที่เราแบบตั้งเอาไว้อะไรเงี้ย
อืม
แล้ว
เออมันคว่ำได้ไงอ่ะ
มันคว่ำได้ไง
มันความตรงที่แค่หนูไปกระบี่แบบ5 วันเองพี่เพราะหนูไปงานแต่งป้าหนูแล้วเขาก็ยังไปส่งหนูที่ดอนเมืองอยู่นะ
แล้ว
กลับมาปุ๊บอยู่ๆบอกหนูว่าห่างกันสักพักได้ไหมเขาอยู่คนเดียว
เขาเจอกระบี่ใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาจะเจอกระบี่ใหม่ในช่วงที่หนูอะถามว่าเขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาว่าอยู่ๆก็เป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่า
หมายถึงตัวเขาเหรอ
ใช่เพราะหนูส่ง test ที่เป็นแบบในเว็บให้เขาลองทำดูแล้วมันก็แดงจี๋เลยพี่อะไรเงี้ยเขาบอกเขาเป็น
อืม
feel แบบโรคซึมเศร้านอนไม่หลับพักผ่อนไม่พอ
แล้วก่อนหน้านั้นมันมีทรายบางอย่างไหมว่ารู้สึกว่าเขาจะเป็น
ไม่มี
depressed อะไรเงี้ย
ไม่มีค่ะเราก็ down ไปด้วย
อืม
เราก็รู้สึกแย่แต่ว่าเราก็แบบไหนๆเรารักเขาเราก็พยายามทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
อืม อืม
แล้วพอมาเจอเขาครั้งหนึ่งอ่ะพวกหนูก็เห็นสภาพเขาแบบเขาก็ได้แย่จริงๆมันทำให้เราฮึบมาอีกครั้งหนึ่งว่ากูจะดูแลเขาต่อไป
อืม อืม
อืม
แต่ว่าพอแบบครบรอบอีกเดือนหนึ่งก็เจอกันเพราะว่าหนูบังคับเขาให้มาเจอกันว่าแบบมาเป็นเพื่อนหน่อยจะต้องมาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็นั่งกินข้าวหนูก็พามากินเขาใส่เสื้อเหมือนเดิมไปร้านเดิมโต๊ะเดิมเหมือนเดิมแต่ว่าทุกอย่างมันการกระทำมันเปลี่ยนไปแบบทุกอย่างแล้ว
อืม
แล้วเครียดมากถึงขนาดดูดวงค่ะ
อ๋อดูดวงตัวเอง
ใช่
นั่นคือจุดเริ่มต้นเหรอ
มันเป็นสิ่งที่คือหนูไม่ค่อยดูดวงความรักตัวเองนั่นคือแบบหนูเลือกที่จะดูดวงให้กับตัวเองครั้งนี้ใช่เปิด
เปิดไพ่
อืม
ไพ่แล้วก็เปิด
แล้วพอดูปุ๊บ
แล้วมันออก 92เด้งนี่จริงไหมกินหนูกินรอบวงได้จริงไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วเราดูปุ๊บไพ่มันบอกว่า
ไพ่บอกว่าเขามีคนอื่น
อุ้ย
ไพ่มันขึ้นว่า
หมายถึงว่าควีนพูดออกมาเลยเหรอไพ่
โอ้ยอุ้ยตอแหล
ใช่
ควีน
มาก
ไพ่คือเพราะว่าเป็นหัวใจ3ดาบมันเป็นบ่งถึง
มีมือที่สาม
ใช่เรื่องมือที่3แล้วตอนนั้นเขาไปฝึกงานพอดี
แล้วเขามีจริงป่ะ
แล้วมันจริงไหมอ่ะมันจริงอย่างที่
มันจริงเพราะว่าเขาก็หนูก็ไปสืบมาว่าเขาแบบเหมือนมีความสัมพันธ์
มึงไม่ได้ซึมเศร้าหรอก
ใช่เขาไม่ได้ซึมเศร้าเลยน้องหนูที่มาด้วยอ่ะก็เจอว่าเขาไปกินเหล้าหลังมอแต่ว่าหนูตั้งเป้าตัวเองไว้ถ้าเขาไม่ดีขึ้นถึง1
ใช่ไหม
กรกฎาคมหนูจะเลิกเขาแต่หนูก็เป็นคนบอกเลิกเขาเองใน1 กรกฎาคมวันตอนทุ่ม
อ๋อมี limit
6 นาที
ปีที่แล้ว
ทำไมต้องทุ่ม6 นาที
เพราะว่า
เวลามงคล
เวลามงคล
เลิก
<laughs> ไม่คือเขาเลิกงานแล้วตอนทุ่มหนึ่งแล้วพอเลิกงานเสร็จแล้วก็บอกเลิกเขาไปเลย
เวลามงคล
เลิกกับเลิกเนี่ยสะกดคนละอย่างนะ มึงรู้หรือยัง
หลังทุ่มหนึ่งจะเป็นเวลาบอกเลิกเขาเพราะว่ามันจบจากแบบเลิกงานแล้ว
อ๋อมันเหมือนแบบต่างคนต่างมีสติทั้งคู่
ใช่เขาไม่เคยบอกรักหนูมาตลอด3 เดือนนะพี่
เอามาสเปคเขาดีเขาเสีย
เออสเปคก่อน
สเปคชอบคนแบบ ชอบคนตล
ได้ไหมพี่โอ๊ตได้ไหม
ได
อย่างพี่ได้ไหม
้ได้คมเข้ม
คมเข้มพี่โอ๊ตได้ป่ะ
พี่คมเข้มเหรอ
ได้ใช่เพราะพี่มีความแบบได้
มีคราวมี
มีหนวด
ตามีหนวดอะไร
อะไร
โอเคโอเคโอ
เงี้ยชอบแบบคม
อะไรอีกอะไรอีก
เคโอเค
เข้มแบบชอบคนไม่ toxic ค่ะแบบ
อ่า
ไม่ทำร้ายร่างกาย
โอเค
อืม
ไม่โกหกแล้วหนูเป็นคนที่ไม่ชอบทะเลาะถึงหนูจับได้ว่าเขามีคนอื่นอ่ะหนูก็จะนั่งคุยกันว่าคนนี้เป็นยังไงโอเคไหมจะเลิกใช่เพราะอะไรถึงมีคนอื่นหรือเพราะว่าเราหรือเพราะว่าอะไรอะไรเงี้ยก็นั่ง
เพราะอะไร ความสูงอาชีพ
ชอบคนสูงกว่าอาชีพ
อืม
หน้าตา
ไม่ติดคมเข้มอ่ะ
ไอซ์พาริสไอซ์พา
ไทยเหรอหรือว่า
อาริสอาพี่
ริส
อ๋อโอเค
ไอ
ไอ้มันหล่อ
ใช่พี่ไอ
ไอ้มันหล่อ
หนูชอบคนมีความสามารถหนูชอบแบบคือจะเป็นนักบอลก็ได้เป็นอะไรก็ได้แต่ว่าต้องแบบ
เก่งคือเก่งด้านใดด้านหนึ่งอะไรอย่างนี้
ใช่ร้องเพลงเต้นรำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้
และอายุล่ะ
สัก3 ปีบวกลบ3 ปีป่ะ
บวกลบ3 ปีตอนนี้อยู่อะไร
23
เป็นคนติด skinship นะ
อ๋อชอบแบบ
ใช่ติด skinship
ติดแฟนด้วยไหม
ติดค่ะติด
อะไรที่เห็นแวบแรกเลยคนนี้ใช่เลย
ส่วนสูงกับรอยยิ้ม
สูงเท่าไหร่อ่ะ
หนูคือหนูว่าสูง170หนูอยากได้คนที่สูงกว่าหนู
โอ้หนูสูงแล้วเนี่ย
สูง
ใช่7
สูงแล้วเนี่ย
สักแบบ77 80อะไรอย่างเงี้ย
ให้สูงกว่าเราหน่อย
ใช่ให้สูงกว่าหน่อย
พอแบบดูแบบเราใส่ส้นสูงแล้วยังเท่ากันได้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เด็กไทยก็สูงนะ
ใช่
ความจริงแล้วหนูเป็นคนกว้างมากแบบอะไรก็ได้แต่แค่ว่าแบบความสัมพันธ์ต้องดีกันเพราะว่าหนูเจอแบบความสัมพันธ์ไม่ค่อยเลิศใช่เอานิสัยที่เข้ากันได้ดีกว่า
โอเค
ข้อดีข้อเสียไหม
อ่ะมาข้อดีข้อเสียหน่อย
ข้อด
ข้อดีน้องขยันเพราะว่าน้องบอกน้องเป็นคนทำงานเยอะมากเป็นคนขยันคะแนนเซ็กซ์ตัวเอง10คะแนนให้เท่าไหร่ครับ
ี
โฆษณาได้เต็มที่เลย
ก็สักประมาณแบบ8 9แล้วกันรัก
ใครจะให้3อีปัญญาอ่อน
มึงไง
ก็ค่อนข้างที่จะรู้ตัวตัวเองอยู่ว่าเป็นคนแบบ ก็ชอบในเรื่องเซ็กส์อะไรอย่างเงี้ย feel แบบ
ใครก็ชอบ
อ่ะได้ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพอให้มัน ตื่นเต้นเซ็กซี่กระเส่าเร่าร้อน
แบบพี่ซีฟอร์ติด glam มันก็นิดนึง
แต่อย่าดึงวิกแค่นั้น
น้องเขาใส่วิกเหรอน้องเขาใส่วิกเหรอ
ผมสิ
นี่คุณสัมภาษณ์ใครอยู่อ่ะ
ไม่ใช่แบบว่าอยากกระชากผม
อ๋อ
มันน้อยไอ้สัตว์
ผมมันมีอยู่แค่
ก็พูดสิเฮีย
ก็
นี้
จะแบบอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าดึงไอ้
ใจอย่างเงี้ยได้
อยู่ก็ดีอยู่ดีมึงบอกว่าไอ้เฮียอย่าไปกระชากวิกกูก็วัด
เหี้ย
เขาบอกว่าเวลาเขารักเขารักมากเขาไม่เผื่อใจเลย
ใช่
อ๋อ
ทุ่ม
คนพุ่ง
ถ้าสมมติว่าหนูเลือกเขาแล้วอ่ะหนูจะแบบประคองให้มันดีที่สุดหนูจะพยายามแบบไหนๆเขาผิดพลาดหนูให้3
อืม
ถึง 5 ครั้งเลยนะ
อืม
หนูเลยยอมแบบใช่ยอม
ให้โอกาส
อืม
เขาแบบในหลายๆคนมากๆเป็นคนยอมคนจนแบบรู้สึกว่าเป็นข้อเสียของตัวเองแล้วด้วยซ้ำ
อืม
ว่าแบบยอมมากเกินไปจนได้ใจในแต่ละคน
เหมือนแบบอภัยเราอภัยเขาตลอดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรทำครั้งที่แล้วมันก็เหมือนจะโกรธเหมือนจะแบบเลิกแต่มันก็ไม่เลิกเว้ยอะไรเงี้ย
ใช่ อืมใช่เรายังแบบเรายังนึกถึงในสิ่งที่ดีๆอยู่
อืมใช่
ใช่
อ่ะต่อมา
ข้อเสีย
ข้อเสีย
คือการยอมนี่แหละเป็นข้อเสียของหนูยอมเขามากเกินไปจนเป็นข้อเสียเพราะเราให้อภัยเขาเยอะเกิน
ถูก
I get
คือหนูแทบจะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ทุกคน
ปากร้าย
ปากร้ายปากดีปากแจ๋ว
ปาก ร้ายใจดี
ปากแจ๋ว
กับแฟนเหรอ
คือบางทีแบบเธออันนี้ไม่ได้ตลกเสลออย่างนี้เลย
อ๋อ
เออ
เป็นคนปากไวแบบว่าจริงๆแบบพูดไปไม่คิดอะไรหรอกคือพูดเนี่ยเหมือนจะเอาตลกแต่บางคนเขาอาจจะเอ้ยอะไรวะแบบแรงดูมันดูแรง
ใช่เป็นคนปากไว ใช่ ใช่เพราะว่าแบบด้วยความว่าเพื่อนหนูแบบแก๊งผู้ชายกับกระเทยเยอะแบบ
อืม
อืม
สั่งสอนลูกสาวคนนี้มาอย่างดีมากว่าแบบด่าเลยค่ะแล้วแบบแล้วเพื่อนผู้ชายหนูชอบทำตัวเสลออะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อืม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  อืม อืม
อืม
แบบก็ feel
ไม่เอามึงเสลอแต่พอไปพูดกับแฟนเขาอาจจะรู้สึก
มึงเสลอมาก ใช่เขาอาจจะแบบไม่เข้าใจคำนี้
อ่า
เสลอเลยเหรอเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วความเสลอของเราก็มันดูแบบตลกมัน
อาจจะดูแรงเกินไป
เออเออ
แปลกมันไม่เลิศอะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วมันมีแค่นี้
มีอะไรอีกข้อเสียหนูขี้น้อยใจ
ติดเที่ยว
พี่ดื่มดื่มแบบว้าวมากดื่มเก่งทำไมพี่
ไม่จริงแก้วนี้มึงยังไม่แดกเลย
โอเคมา
อะไรที่เป็นแบบ red flag สำหรับหนูเลยที่แบบรู้สึกว่าไม่ได้มึงอย่าทำสิ่งนี้มึงเลิกแน่
โกหกกับทำร้ายร่างกาย
อืม
ว่าหนูรับความโกหกไม่ไหว
ประมาณนี้เจอ
ถ้าอยากเจอหนูล่ะ
ไม่ต้องเจอ
น้องอยากมีผัวเจอหน่อย
อ๋อหมายถึงน้อง 335
335 บาร์ค่ะอุ้ย
335 บาร์โอเคมา
โอเคค่ะก็แถวแบบรังสิตรัดโย
แฮชแท็ก
ยาแฮชแท็กซิง
อะไรอีก ซิง
แล้วก็แบบรัชอาวเวอร์พาวอะไรเงี้ย
ยาหนูน
แต่ว่าทักไอจีได้
ทัก IG ได้ค่ะ
ถ้าอยากดูดวง
ก็ทัก IG ได้เหมือนกัน
เออ
IG TikTok ได้หมดเลย
แพงไหมดูแพงไหมลูก
ใช่ค่ะ โอ้หนูดูถูกมากพี่โอ้หนูดูถูกมากพี่แบบว่า
หนูดูถูกพี่
แล้วทำไมดูทำไมต้องดูถูกกันนะเรื่องแค่นี้เอง
แค่แบบหลักสิบไม่เกิน300เลย
คือแบบจับต้องได้แบบว่าแบบไม่สบายใจอะไรก็มาถามได้
จับต้องได้ แล้วหนูดูแบบ combo set มาเหอะอยากถามอะไร100คำถามก็มาเลยแต่ว่าเท่านี้ไง
โอเค
จริงๆแล้วที่มึงดูดวงอ่ะมึงแค่อยากหาเพื่อนคุยใช่ไหมอ่ะมึงพูดมา
ใช่เหงาไม่มีแฟน
เหงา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 
เหงาไม่มีแฟน
ต้องขอบคุณลูกค้านะครับผมนมเปรี้ยว Dutch Mill 4 in 1 นะครับที่น่ารักนะครับผมดูแลเรากันมาตลอดหลายคลิปนะ
ใช
แล้วก็พาแขกรับเชิญสนุกๆมาให้ดูกันนะครับใครที่อยากจะดื่มอะไรที่รู้สึกว่าดื่มแล้วสุขภาพดีนะก็ฝากด้วยนะครับนมเปรี้ยว
่
Dutch Mill 4 in 1 ครับ
แต่ถ้าไม่อยากสุขภาพดีก็ที่บาร์
ก็มาที่บาร์นะครับ345บางบัวทองได้นะครับ
335
เนี่ยมันอำกันจนมันไม่รู้ไหนเรื่องจริงเรื่องเล่นอะไรเหี้ย
บาร์ 335
บาร์ 335ครับสุขุมวิท 39ครับผมอยู่ในโรงแรมเมโทรโพล
เออ อืม
นะครับอยู่ข้างใต้เดินมาหาให้เจอเพราะว่ามันบาร์ลับลับมากแต่ถ้าหาไม่เจอไม่เป็นไรครับให้มันเป็นความลับต่อไปนะครับผมฝากนะครับ IG บาร์335 BKK
ครับ
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นค่ะ
เออ